สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับช่องน้องผึ้งสุดารัตน์ลำเพลินโชว์ Official คือเก่านะคะ
พัดลมตอแหล
ตอนนี้เวลา 10:30 เฮาก็อยู่ศรีสะเกษแล้วเด้อค่ะ มาฮอดแต่เช้าแล้วค่ะ
ผู้ร้ายที่ไปหาที่ผู้ไอกับไอได้ยินนี่
<laughs> มาฮอดแต่เช้าแล้วแต่ว่า นอนอยู่เทิงรถค่ะ
เดี๋ยวจะนอนก่อน
หัวกะตื่นลงมาทางล่าง
เพิ่งอาบตอนประมาณ
ฮ้อนคักค่ะพี่น้อง
ก่อนมา
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะคะ บรรยากาศอยู่ใต้เวทีดีอยู่ค่ะ มีฮ่มให้อยู่
ก็แต่ก็เพิ่งอาบ
เบิ่งแดดค่ะพี่น้อง
จะ
บ่รู้ว่าจักองศา
ตัวเองเรา
<laughs> พวกพี่ๆก็พากันนอน
ตัวไหนนะ
เรียงกันระเนระนาดค่ะ ส่วนแก๊งกุ๊กกูทำไมไม่หลับไม่นอนกันคะ ทำอะไรไม่หลับไม่นอน
เจ้าของหลับมาสั่นจนมัน ลืมพวกลืมหมู่
อ้าว อันนี้ใครคะ อันนี้นกกระยาง มาแล้วยูทูบเบอร์ <laughs> พ่อสวัสดีค่ะ ไม่เจอกันนาน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ้าว
ก็เมมเต็มไหม เมมเต็มไหม
ไอเดีย ไอเดีย
ฮะ
รอบนี้มารถบัสเหรอลูก
จ้า ใช่ค่ะนอนรถบัสแล้วค่ะ
ไอ้อ้วนไปไหนอ้วนแก้มไปไหน
นี่ค่ะ
เขียวมาปะเนี่ย เอาลูกข่อยมาเบิดตัวเนี่ย
วันนี้มาครบ
<laughs>
เอาเย่ก็มาเหรอ
ที่ค่ะ
ไอ้เพื่อนก็
พ่อพูดเหมือนผมไม่เคยมา
ไอ้พึ่ง
พ่อหนูมาตั้งแต่วันแรกแล้ว
เออ
<laughs>
อันนี้ถือว่าเป็นครั้งแรก
ใช่ค่ะ เป็นประสบการณ์
มาเลยมาเลยกินข้าวโลดสิ
แม่นค่ะว่าหิวเลย
ที่ลากินกบวะ
จ้ะ
อยาก
มกกบไง FC เหมาเป็นร้อยเอาไปเอามากินตรงนั้นน่ะ
อยากกินไข่กุ้ง
มก เอาอีก
กินเป็นแต่ขากบ
เขาฟักไหมเขาฟักนะ
กินออม
อยากกินแกงกบใส่บักบวบ
แค่ก่อน
นี่ก็ไปนอกโอ้พวกเองมีใหม่ๆอะไรใหม่ๆไหมเนี่ย
เบิ่ง หน้าเบิ่งหน้า
มีอะไรใหม่ๆไหมรอบนี้
จ้ะ
ก๊อฟสวัสดีลูกชายรอบนี้มีอะไรใหม่ๆไหม
อะไรใหม่ๆแล้ว
มีครับสคริปต์อ๋อมันถึงอะไรพ่อ
ไม่อยู่แต่หน้าเก่าพ่อ
หมายถึงการแสดงใช่ไหมครับ
สคริปต์สยังหนังมีบ่
อ๋อแมนแมนครับมีครับ
ก็โชว์ไม่ล่าสุดแล้ว
สาวไฮบันหน้ายังโอเคบ่พ่อปลื้มเด้
อะไรคะ จ้ะ
เพลงสาวอันสาวหยังเพลงที่ร้องนะลูก
เพลงใหม่เหรอคะลุยไล่
โอ้เขาท่าได้ล่ะ
จ้ะ
ทำไม
สุดยอดดี อันนี้ล่ะ มีอะไรไหมเนี่ย
เป็นสามสาวกุมารทองค่ะ บอกพ่อพ่อแม่แม่ บอกพ่อพ่อแม่แม่เตรียมน้ำแดงได้เลยค่ะ
อย่าเพิ่งบอก คือมาบอกไม่ด้วยสามสาวกุมารทองคืออย่าง
มันถ่ายไม่ได้เหรอ
สามสาว
เอาเริ่มใหม่
เนเน่พึ่งขิมเป็นกุมารทองค่ะคืนนี้
บอกได้สำเนียงบ่บอกแค่นี้
แม่นค่ะบอกแค่ว่าน้ำแดง3
น้ำแดง 3 ขวดนะคะ
ขวดค่ะ หน้าเวที
แบ่งแดงเลยบ่
เอาโค้กมากินได้ไหมได้ค่ะ
แบ่งแดงเลยบ่
<laughs>
ดีค่ะ
เอามานี่รอบนี้พ่อคือปล่อยให้มารอบนี้
เอาโค้กมากินได้ไหม
พ่อบ่ว่างบ่พ่อยากบ่ ยากเย็นมากเลย
พอเห็นงานอยู่บ้าน
อ๋
นี่
พ่อว่าให้ลองมาใช้ชีวิตเบิ่ง <laughs>
แม่นส่วนไอ้แก้มไม่มีปัญหาเราบักแก้มไม่มีปัญหาดอกเนาะบักแก้ม
ไม่มีปัญหาอะไรพอเป็นผู้ชายเนาะโชว์เดียวตลอดกาล
อย่างนั้นลูก
โชว์เดียวตลอดกาล
<laughs>
เป็นผู้ชายไม่มีปัญหาดิ
โอ้ผู้ชายเนาะ
จริงนะบอเสียบ
เดี๋ยวจะมา เดี๋ยวในเวลาชี้น่ะกับมันท้องกับโพมาดอก สุดยอดนี่ก็ยอมรับอยู่พี่น้องสุดยอดนี่เนี่ยไอ้แก้มนี่ยอมรับเลย
ค่ะ
สุดยอดหรือเสียงเพิ่นทุกคนนั่นแหละ เอาสู้ๆกันแล้วมาได้ซ้อมกันกี่วันนี่
อาทิตย์หนึ่ง
ตอนนี้ก็ฟัง
บอก
พ่อตุ้ยสัมภาษณ์ไปเนาะค่ะ
โอ้บ่เห็นกัน
เราก็ถ่าย
10 มื้อว่ามัน10 ปี
ให้พ่อตุ้ยสัมภาษณ์แทน
ไอ้เพิ่งคนติดตามเองเท่าไหร่แล้ว
เอาดู
ใกล้ถึงหมื่นหรือยัง
<laughs> ยังเลยพ่อ 8,600 มั้ง
ทำไมไม่แบ่งให้น้องๆบ้างอ่ะ
หนูแบ่งให้ตลอดบอก FC ไปติดตามน้องๆแต่
เดี๋ยว 2,000เท่าไหร่
สองคน
ถ้าเดิมค่ะถ้าเดิมถ้าเดิม
บักแก้มเนี่ย
เออ3,800ค่ะ
พี่น้องเออ FC บอตุยตั้ง130,000 120,000 130,000กันไม่ลูกให้เต้าเนี่ยคนละพัน 2,000 3,000คนละหมื่น 20,000นะ
ให้ครูผึ้งอีก 1,400ค่ะ
ปิดเฟซบุ๊กนี้แล้ว
ถ้าฮอด1,400นี่ซีเอ็นหยัง
สิฮอดหมื่นแตก
ฮอดหมื่นเสียหยัง
เด้อสิเต้นค่ะ
โอ้
เต้น
เอ้ยหยุด
เต้นเป็นรถแห่ได้ปะ
<laughs> พอ
พี่น้องมากดติดตามเนี่ย ผึ้งสุดารัตน์ลำเพลิน Official เนเน่ลำเพลินลำเพลินโชว์ Official เดียสกุณาอุ้ย เดียนัชชา ลำเพลิน Official แก้มปนัดดา Official ก๊อฟ
แก้มปวีนา
อัปเชียว
ซอยกันนะพี่น้องเอ้ยพ่อให้ลูกให้เต้าพ่อได้ค่าเพิ่มลูกไปอย่างเงี้ย
นี่ค่ะคือน้ำเสียงคนนี้ไม่เจอกันชาติหนึ่งแล้ว
นี่เบื่อหน้าพวกเอง
ไม่เจอพ่อชาติหนึ่งแล้ว
ลืมบอก พ่อเจ้าภาพบอกว่าอย่าลืมไหว้ปู่สมิงนะเดี๋ยวพวกเองจะไม่ติดผมติดขาดนะสารนี่เด้อ
จ้า
ไปไหว้เพิ่นเด้อ
อยู่ตรงไหนพ่อ
ก็ดีเด้สองขาไปไหว้เพิ่น
นี่แหม่
มา
ไปขอพ่อเฮาไปเจ้าที่ทางขอเพิ่นมันจังสิเฮาจังสิออลาเฮาจังขึ้นเก่าเด้อ
จานเพิ่ม งานที่หนึ่ง
มันจะบ่ร้องผิดเพลงผิดเนื้อ
เดี๋ยวน้ำอยู่ไหน
ไม่ได้ร้องผิดพ่อแต่ว่าควบเพลง
กินไปแล้ว
โอ้อาจารย์เล่นผิดเหรอ
ควบเพลงเลย
เอา
นี่ค่ะ
สองเพลงรวมกันเป็นเพลงใหญ่
สู้ๆเด้อ
บอบัง
เป็นกำลัง
บรรยากาศ
ไฟมันไปตกหัวขาแต้มจ้ะ
ใจให้ สามอันสามโปรดติดตามสามมันกุมารมันวะ
สามกุมารทองค่ะ เอาแค่น้ำแดงมาเซ่นไหว้ค่ะ
โอ้ฮะโอฮะโอฮะโอ
เอาแบงค์แดงก็ได้ค่ะ
ลมหนาวตำหัวใจตึมเดี๋ยวอีกนะ
เอาอะไรนะเนเน่
อันหนึ่ง อันหนึ่ง
แบงค์แดง
เนี่ยแก้ม
<laughs>
อาหารอันหนึ่งสอง สู้ๆอยากกินข้าวยังกลับไปซื้อเอาทั้งหนาแล้วลูก
อันว่าจะซื้อค่ะ
อ่ะ
พอ
นึกว่าจะซื้อ
เอาเลี้ยงได้นั่นภาษาลูก4 5 6 7 8 9คนเป็นหยังสิเลี้ยงไม่ได้ตัวนี้
ระดับบ่ตุ้ยเนาะ
กินหยังบอกมาโหลด
น้ำเปล่ากับมีแห้งแล้วพอ
เดี๋ยวจะมาสิงานมาแจกนะ
อันนี้ก็ ติ่งแน่ก็เป็นกินติ่งแน่ก็เป็นกิน
พี่จอยเฮาเนี่ยเบิ่งจังได๋ยังงามเก่าลูกสาว
นะพอไปแต่งหน้าดิ
เออเนี่ยลูกเดียเนี่ย
แล้วตอนนั้นอย่างนี้พอ
กิโลเนี่ย
จ้ะ
กิโล
ลงเซเว่นมือขึ้นนี่ไปเหมาเหมือนบักหลายบาทพอ
มันเป็น 45แล้วบ่พ่อ
อันนี้คือขึ้นแล้วมันบ่ขึ้นจะขีด
สาวสาว3 โลนี่แหละค่ะพ่อ
บอกน้องแหน่บอกให้น้องแบ่งกัน ให้น้องแบ่งกันนะ
บอกให้แก
โอ้ยจะมีแบงค์ไหนนี่กินที่สุดก็สวนจะลองกินพ่อ
กินจังไดก็บอก
หนูกินเด้แต่หนูไม่อ้วน
อะไรวะ
หาแต่ตอนนี้หาแต่เงิน อันนี้ก็พอจะสู้กินแล้วก็มาว่าน้องอ้วนได้แบบนั้น
อันนี้ค่ะน้องขิม น้องขิมสลบค่ะ
มันหากินไม่หากินกันหากินเลย
แม่
อันนี้เนเน่นะคะ
เฮ้ย
ทัวร์รอบนี้น้องๆมา
กินไปได้กับว่าอ้วน
มีชุดใหม่ไหมเนี่ย
รถบัสเบิดซุคนเลยค่ะ
มีชุดใหม่ไหม
ชุดเหรอคะ
พ่อเนเน่ว่าให้มาใช้ชีวิตบ้างว่าซั่นค่ะ
ชุดมา มีแม่จัดให้แต่ว่าชุดจะมาไม่ถึงก็เลย
เพิ่นห่วงหลายทักหาครูผึ้งย้านแต่
อันนี้ได้มีชุดใหม่ป่ะเนี่ยที่มีชุดใหม่ต้องเขาป่ะเนี่ย
สารคาม
ที่ไหนตัดชุดมงชุดใหม่ป่ะ
ยังค่ะ อ๋อ ชุดใหม่ของโชว์ตัดค่ะพ่อ
พี่น้องครับฝากบางคนหน่อย
ก็บอกอยู่ว่าเป็นกุมารทองไงพ่อ
ฝากบางคนหน่อยหน่อยชุดนี่หน่อยก็มูเนี่ย ฝากเบิ่งเนี่ยพอปล่อยตัดหางแล้วพอแม่พอปล่อยให้มันลองเบิ่งใส่ชีวิตเบิ่งมันบ่
ด้านทางกล้วยวัด
พอสีขาวให้จักสอบไปลูก
ตัดหางไปวัด
เอาเขามานั่งจักสอบ เอาท่านนั้นมาเคยนอนตีนั่นน่ะ เออไปโอ๊ตรับก็นอนมาใส่บัตรเนี่ย แล้วรถจอดไว้ไหน
รถบัส
รถหนูไหมรถหนูจอดไว้ไหน
อยู่บ้านพักค่ะ
<laughs> รถบัส
รถจอดไว้ไหนรถบัส
<laughs> เป็นอะไรคะ ทำไมทำหน้าแบบนั้น เป็น
อันนี้ก็ค่ะเหตุการณ์ทันไหมคะ
ตื่นเบอ
<laughs> เดี๋ยวไปตัดออกค่ะ
เห็นบอก
อิหยังสิมาเห็นบ่เห็นเบอร์หยัง เดี๋ยวจักหน่อยเดี๋ยวจักหน่อยช่องนี้ก็ถึง
ตกใจหมดเลย
ค่ะปิดช่องให้หน่อยค่ะ
ปิดช่องใช่ไหมพี่
ทุบเดี๋ยวพัดลมเองสูเนี่ยพัดลมอยู่
ปิดช่องเลยห้ามให้เปิดห้ามให้เปิด
ดู
อหย่างเปิดได้เพราะว่าชั่วโมงแบดเปิด
สำหรับวันนี้เราต้องขอลากันไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าฝากติดตามช่องเดียนะชาด้วยนะคะ
ฝากช่องได้ค่ะ
นางเอกหยังแขวคือวอง
แล้วทำไมคนนี้หน้า ขาวๆทำไมเลิกลักตลอดเวลาคะมีเป็นปัญหาอะไรหรือเปล่าคะ
หันหน้าฝั่งนี้ให้ดูหน่อยค่ะ ดูฟันช็อกโกแลต แล้วดูฟันอันนี้
ไหนแล้วดูฟันเธอหน่อย
โอ้ยยังไง
อุ้ยผมงอกได้เหรอ
อยากโดนได้
ผมงอกเหรอ
เออ
นี่ไง
ได้แล้วบอก
<laughs> เอาอันนั้นคือไห้ คือเบงสั่น
ไปกินนม
อันนี้หาเห็บบ่จ้ะ
มัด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 
อืม
มัด
ดูนี่นี่สินะ
อะไรคะ
ดู
อะไรคะ
กล้องแพนตามไปแพน
เออคนนี้เอาเที่ยวเลบานอน อันนี้กะ
วันนี้ศรีสะเกษจะใจดีกับเราไหมคะ
กินอย่างเดียว ใจดีกับครูผึ้งก็พอนะคะ
ดึงตัวเวทีเปีย
นี่นะคะคำพูด น้องเดียพูดว่าอะไรทำไมครูผึ้งถึงโกรธเริน
เดีย เราคิดคอนเทนต์ได้อย่างดีเออ
ทำไมน้องเดียไม่มีฟันรอยเสีย
ไหนไหนคะค่ะทำไมถึงไม่มีฟันคะยิงฟันให้ดูหน่อยค่ะ
ดังเลย ถามคนนี้เหรอคะ
เน่ทำดีๆค่ะเฮ้ย
ถามคนนี้เหรอคะ
เฮ้ย
เฮ้ยเจ็บ
หันไปไม่บูลลี่คนอื่น เดี๋ยวก็พอลง
ไหนขอดูฟันหน่อยทำไมถึงไม่มี
อยากดูไหมคะ
เพราะว่าพูดมากเหรอคะเขาก็เลย
อยากดูไหมคะ
ต่อยฟันร่วง
อยากดูไหมคะ
เห็นแล้วค่ะแค่พูดแค่นี้ก็เห็นแล้ว เพราะว่าคนนี้ปากจะไม่ค่อยดีนะคะฟันเลย
สวัสดีค่ะนี่เป็นไลฟ์สดจากช่องสาวผือค่ะ
ครับปือ
สาวผือ Channel สวัสดีค่ะ
<laughs> นี่นะคะนอนจนตาตูบตาโปตาบวมตา
ฝากติดตามช่องสาวผือ Channel หน่อยนะคะ
จะเปิดช่องใหม่สาวปือ Channel
คนเขาต้องนอนพักผ่อนเห็นไหม
ดูตาตูบตาบวม
มันยังนอนพักผ่อนไม่ครบ24 ชั่วโมงมันจะทำงานไม่ได้
นอนเอาโล่เหรอคะ 24 ชั่วโมง
นอนก่อน เหลืออีก3 ชั่วโมง นอนเอาแต้ม
อันนี้ยังไม่นอนเลย นี่นอน
อย่าพูดว่ายังไม่นอนหรอกหันไปโกนพูดพูด
จะคล้องนั่นตีนหลอกๆก็เอาขึ้นมาใส่หัวหมู
สิมาใส่หัวโมย
โคตรตลกนกสูงพักตีนให้นกสูง
อย่าพูดอะไรที่มันไม่ใช่ความจริงฉันจะไปใส่
หนูมีคลิปรู้ไหมคะ
พี่มีที่นอนหนูอยู่ไหนคะ
เอามาดู จะใส่หัวเพื่อนอะไรล่ะ
ดูไหมคะ จะได้ตัดอีกไหม
โอเค
เอามาดู
เดี๋ยวมาไว้ให้หนูหน่อยเด้อ จ้า
พี่เดี๋ยวไปถาม
ที่นอนหนูจะหายไหม แฮชแท็กที่นอนหนูจะหายไหม
เดียเก็บเป็นวันละ100นะ
หืม
เก็บวันละ100คนละ100วันละ200
แล้วนี่
ค่ะสำหรับเบอร์นี้
แล้วนี่ พี่มีอ่ะ
กับบ่มีหยังค่ะ
เรา
บรรยากาศ นอนใต้เวทีของน้องคิมวันนี้การกินข้าวใต้เวทีวันนี้แล้วก็คนปากไม่ดีวันนี้ ขอจบคลิปนะคะปิดคลิปให้หน่อย
ฝากช่องเนเน่ลำเพลินโชว์ Official ด้วยนะคะ
มาหนูปิดให้เดี๋ยวหนูปิดให้
ปิดคลิปค่ะ บ๊ายบายค่ะ